ครับผมสวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามีรถเช็คสภาพใหม่ มานำเสนอ1คันนะครับ คันนี้เป็นรถเพลาเดียวนะฮะรุ่น 7610 นะครับเกียร์กลาง เพลาเดียวเช็ค 100% นะครับ นะ7610 ก็จะเป็นเครื่องเทอร์โบนะครับลูกสูบเทอร์โบแท้นะฮะคันนี้เป็นเครื่องเทอร์โบแท้ แล้วก็ลูกสูบเทอร์โบแท้เลยแรงม้าที่90บวกนะครับ นะในใบอินวอยเขียนว่า90แรงม้า นะฮะแต่น่าจะบวกฮะ บวกเพิ่มแน่นอน นะครับ คันนี้เป็นรถเช็คใหม่จากทางร้านของเรานะครับ เครื่องยนต์ฟิตใหม่ นะฮะรายละเอียดการซ่อมก็จะเป็นดังนี้ครับรถยนต์ฟิตใหม่ตีปลอกสูบใหม่ทำวาบาวาล์ว IDA เสียใหม่หมดนะฮะ นะของเหลวถ่ายใหม่ทั้งคันครับ ปั๊มเชื้อเพลิงก็เช็คใหม่ด้วยนะฮะ นี่ครับ สภาพสวยๆตามรูปแบบนี้เลยสำหรับคันนี้ที่เป็น รุ่น2นะครับรุ่น3จะปั๊มกลมนะฮะรุ่น2ปั๊มแถวไอดีโตชีเตี้ย จัดชมครับ ครับผมรุ่น2จะเป็นท่อดีโตชีเตี้ย นี่นะฮะแบบนี้เลย ท่อดีโตชีเตี้ยนี่ครับ อันนี้ฮะท่อดีแต่เปิดไม่เห็น หัวฉีดเตี้ยๆแบบนี้ครับ เทอร์โบติดตั้งใหม่เลยนะครับ เปลี่ยนเทอร์โบใหม่ให้เลย สีสันแล้วก็ทำใหม่เก็บสภาพงานให้เรียบร้อยถ้าลูกค้านำไปก็นำไปใช้งานได้เลยนะครับ พวกระบบสายไฟต่างๆก็เดินให้ใหม่หมด นะฮะ อุปกรณ์ติดรถได้เป็นด้านหน้าของลักษณะของ TT First นะครับแล้วก็ ผ่านโปรเจกต์จานของ CMT นะครับ นะสวยมากคันนี้นะฮะสวยเดิมเลยเก่านอกนะครับเจ้าของเดิมบอกเก่านอกมาไม่นานแต่แกก็ไปต่างประเทศนะฮะ นี่ครับ ของลงของม้าจอดสวยๆเลย นี่ครับเดี๋ยวพาชมอีกฝั่งหนึ่ง ใบเกตหน้าก็สวย นะฮะ ระบบ PTO ทำงานได้นะครับ นะฮะ PTO ทำงานได้เลยปั่นจอบหมุนปั่นลอตเตอรี่ 1,700ก็สวยๆแบบนี้ครับ แผ่นลากแคมแบนสวย หูสะโพกสองฝั่งนะครับดูฮะ ไม่มีตำหนินะครับว่ากันอย่างนั้น ไฟหน้าไฟท้ายติดใหม่หมดนะครับ ถ้าที่สนใจนะฮะมาชมรถตัวจริงได้ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับผม เบอร์โทรศัพท์ 0810076640 เบอร์นี้ครับ ครับนะฮะ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องดูสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวขับให้ดูสักเล็กน้อยนะครับ ถ้าเป็นรถเช็คจากทางร้านเราเนี่ยเราจะรับประกันเครื่องเกียร์และระบบไฮดรอลิกนะฮะดูฮะ คันเกียร์แน่นๆเลยฮะ FA คันเกียร์สูง นะครับ จะออกมาเลยพอ จะได้ นี่นะครับผมก็ ปกตินะครับการทำงาน เครื่องแรงนะฮะเครื่องนี้หายห่วงได้เลย เกียร์ไม่มีปัญหาครับไฮดรอลิกจะขึ้นลงปกติ พวงมาลัยเบามาก เรียบร้อยครับ การทดสอบนะฮะ ถ้าชื่นชอบนะฮะ 0810076640 ราคาขาย 398,000 บาท ราคานี้รวมส่งจดทะเบียนให้เรียบร้อย นะครับ พร้อมรับประกันเครื่องเกียร์และระบบไฮดรอลิกให้ด้วย นะฮะ คลิปนี้ลาไปก่อนครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ